ไอ้โป้
ครับ
ลุงว่าจะให้เอง มาดูเป็นผู้จัดการร้านนิดหนึ่ง เผื่อว่ามันจะมีปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาภายในร้านปัญหาเรื่อง อ่าสวัสดิการเรื่องอะไรเนี่ย ดูความต้องการเขาเนี่ย
ครับ
นะ
ได้
โอเค
ไปเมื่อไหร่ดีครับลุง
ก็เองพร้อมเมื่อไหร่
ยังมีวัน เมื่อพรุ่งนี้เราต้องเริ่มใหม่ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อ จงอย่าท้อแท้คนข้างกำลังยังมี เกิดมาแล้วก็ต้องสู้ต้นทุนแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกัน บางคนรวย บางคนจนแต่ยังมีวันพรุ่งนี้ สู้ต่อไปขอให้มีชัยชนะ สองมือยังมี ต้องดื่มรน โสทนต่อไป ยังมีวัน แต่พรุ่งนี้เราต้องเริ่มใหม่ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อ จงอย่าท้อแท้คนข้างกำลังยังมี เกิดมาแล้วก็ต้องสู้ต้นทุนแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกัน บางคนรวย บางคนจนแต่ยังมีวันพรุ่งนี้ สู้ต่อไปขอให้มีชัยชนะ สองมือยังมี ต้องดื่มรน โสทนต่อไป
น่าสงสารนะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ
วันที่เราต้องพ่ายแพ้เขามีแค่นั้นอยู่เคียงข้าง แต่วันนี้มันต้องอ้างว้างและว้าเหว เราต้องเดินเซ
เอาคุณ นี่มันที่ชาร์จ อี วี เดี๋ยวเขาจะมาชาร์จเออเดี๋ยวก็อย่าไปนอนตรงนู้นดีกว่าไป อย่างนี้นะ
ขอให้เธอโชคดีให้เจอคนที่ดีกว่าฉันส่วนตัวฉันก็จะไปตามทางฉันเอง
ไปครับ
ในวันนี้คงให้เราเข้มแข็งแล้วมีแรงเพื่อเริ่มต้นพรุ่งนี้
ข้างในนะ คุณ คุณ อืมเขาไม่ให้นอนตรงนี้เดี๋ยวอาจจะเข้าแล้วเดี๋ยวขยับไปตรงนู้นนะ ไป ไป
วันที่เราต้องพ่ายแพ้เขามีแค่เออันนั้นอยู่เคียงข้าง แต่วันนี้มันต้องอ้างว้างและว้าเหวเราต้องเดินเซ ไม่รู้จะไปทางไหนในเมื่อฉันไม่มีใครไม่เป็นไรเมื่อไม่มีใจขอให้เธอโชคดีให้เจอคนที่ดีกว่าฉันส่วนตัวฉันก็จะไปตามทางฉันเองในวันนี้คงให้เราเข้มแข็งแล้วมีแรงเพื่อเริ่มต้นพรุ่งนี้
เออ คุณคะที่นี่เขารับสมัครงานใช่ไหมคะ
ครับอ่าใช่ครับ คนอยากจะสมัครงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นครับเดี๋ยวไปแต่งตัวให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเชิญด้านในครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฉันเห็นป้ายสมัครงาน
ครับ
ยังรับอยู่หรือเปล่าคะ
อ่ายังรับอยู่ครับก็นี่จะมาสมัครงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันอยากมีงานทำค่ะ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเชิญด้านในครับ
ได้
ดีดีครับ ขอให้พวกคุณตั้งใจทำงานนะขอให้ประสบความสำเร็จกับการทำงานนะ
วันพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่ เราก็เข้มแข็งทางใครทางมันเราก็ไม่ ดีพอ วันพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องเข้มแข็งทางใครทางมัน เราคงไม่ดีพอ อ๋อ วัน พรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องเข้มแข็งทางใครทางมัน เราคงไม่ดีพอ อ๋อ วันพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องเข้มแข็งทางใครทางมัน เราคงไม่ดีพอ พอวัน พรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องเข้มแข็งทางใครทางมัน เราคงไม่ดีพอ อ๋อ วันพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องเข้มแข็งทางใครทางมัน เราคงไม่ดีพอ พอ วัน พรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องเข้มแข็งทางใครทางมัน เราคงไม่ดีพอ อ๋อ
อ่าทำงานเป็นไงบ้างครับ
เอ้า เอ้า รปภนั่นไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะคะ
ทำงานเป็นไงบ้าง
อ้าวคุณ คุณที่เป็นรปภอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่คุณถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ดีครับลูก
อ่ะสวัสดีสวัสดี เอาเป็นไงกันบ้าง
<laughs> เออดีครับ
ฮะ พนักงานใหม่เหรอ
ใช่ครับอันนี้พนักงานใหม่สอง
อ๋อรับเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ดีครับสองคนนี้เลย
ก็ต้องขอบคุณมากๆที่เรามาคิดว่าเป็นร้านของเรา
ครับ
นะเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวข้าวใหม่ปลามัน
ครับ
นะครับ
พวกหนูสองคนก็ต้องขอบคุณท่านประธานด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราสองคนนะคะ
ที่ให้โป้เขามาดูแลเนี่ยนะ แล้วเขารับสมัครเนี่ยเห็นเขาก็บอกอยู่ นะว่าก็เห็นหนึ่งความขยันความซื่อสัตย์ นะเพราะว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน นะครับแล้วการทำงานขยันเป็นงานของเรา นะเหมือนเราทำงานเป็นเมืองของเราเองอ่ะ เพราะว่าผมเองหรือโป้ก็ไม่มี อ่ามีแค่สองมือมันไม่สามารถแก้แก้ไขปัญหาได้เพราะปัญหาก็จะมีทุกวันลูกค้าเข้ามาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย นะเราก็ต้องใช้ความซื่อสัตย์หน่อยความขยันหน่อยความอดทนหน่อยอดทนอดกลั้นกับลูกค้าอะไรแบบเนี้ย นะครับ ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน นะผมเป็นผู้ประกอบการเราเป็นเจ้าของ ใช่ไหมเพราะเราเป็นเจ้าของเราจะแก้ปัญหาได้ผมเป็นเจ้าของแก้ปัญหาไม่ได้ ถูกไหมฮะ งั้นลุงขอแค่นี้ก่อนนะพอดีลุงจะไปประชุมต่อนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว
นั่นน่ะสิ
ผมเห็นคุณสองคนไหมที่มาที่ร้านตั้งแต่แรก มันก็เป็นแผนการของผมอะผมเองอะไม่ได้มอง คนว่าเขาอะจะเป็นคน ดีหรือไม่ดีไม่ได้มองแค่ภายนอกอยากจะเห็นว่าภายในสุดท้ายอะคุณสองคนอะเป็นคนดีจริงๆทั้งขยันทั้งซื่อสัตย์นี่แหละที่องค์กรเราต้องการคนแบบนี้ครับ
แล้วเรามาพบกันที่นี่ ร้านข้าวใหม่ปลามัน
หนูเนี่ยถ่ายซูมที่หนูเนี่ย